ดมยาดมสักหนึ่งกลุ่มเพราะเรื่องนี้เริ่มสมองตาเริ่มฝ้าฟางเริ่มแบบแต่งอะไรวะเนี่ยกูแต่งอะไรอยู่ทีนี้เราก็มานั่งเกาหัวก่อนเอาไงดีวะกูคิดก่อนเนาะใจเย็น สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแก้มกี้ channel อยู่เช่นเคยนะคะ ตอนนี้เรามีกระดิ่งทุกคน วันนี้นะคะอารมณ์ดีนะคะก็เลยจะมาทำเป็นแบบสอนแต่งรูป EP ที่เท่าไรก็ไม่รู้เท่าไหร่วะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ทุกคนแต่รู้ว่าช่วงก่อนหน้านี้แก้มไปทะเลแบบหนักหน่วงมากจำได้เลยว่ารูปล่าสุดที่แบบคนกดไลค์เยอะมากเป็นรูปนี้นะคะ 51,881 ไลค์นะคะคนกดไลค์เยอะมากเป็นรูปแก้มเนี่ยนั่งให้อาหารน้องหมูอยู่นะคะที่เกาะมัดสุมมีความ before after ที่แตกต่างกันมากนะคะเดี๋ยวแก้มจะให้ดูภาพก่อนจะแต่งอันนี้คือก่อนแต่งนะคะทุกคนเห็นปะภาพคือตัวดำนะคะแสงน้อยแล้วก็มันไม่สวยเลยเว้ยอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเวลาที่แก้มไปเนี่ยจะเป็นประมาณ4 โมงแหละก็คือแดดมันไม่ได้แบบสวยแบบเหมือนตอนเที่ยงหรือตอน11 โมงแล้วนะคะนี่คือ after ปังปะคืองงไปเลยว่าตอนเราแต่งออกมาเสร็จใช่ไหมเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยภาพนี้สวยแล้วลงได้พอเราลงเสร็จปุ๊บคนกดไลค์เยอะมากมาไกลมากนะมึงอีรูปเนี้ยแบบกว่าจะมาจุดเนี้ยได้คือมาไกลมากเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ถือฤกษ์ถือยามดีนะคะมาสอนแต่งเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนก็ไปเที่ยวทะเลเยอะมากถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ให้แก้มก่อนนะคะรูปนี้ใช้แค่แอปเดียวคือแอป Lightroom นะคะไม่ได้ใช้หลายแอปเหมือนรูปอื่นๆที่ผ่านมาเลยกดไลค์ก่อนกดแล้วนะคะก็ ไปดูกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะแก้มก็จะเปิดรูปออกมาก่อนนะคะก็เป็นรูปนี้เลยซึ่งอันนี้ก็คือก่อนแต่งถ่ายมาปั๊วก็คือดำหมีเลยจ้ะโดนแดดหนักมากก็คือผิวก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะดำปีอันดับแรกนะคะแก้มจะเข้าไปที่ light ก่อนเลยนะคะเพราะว่า light เนี่ยเป็นจุดเดียวที่เราจะต้องปรับความขาวความนูนความนี่อยู่แล้วใช่ปะพื้นทรายเนี่ยมันมีความสว่างมากแล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยมีความสีสวยอยู่แล้วใช่ปะเราอยากคงความสีสวยของท้องฟ้ากับพื้นทรายไว้อยู่เพราะงั้นนะแก้มก็จะปรับตรงไฮไลท์ก่อนนะคะไปที่ไฮไลท์ก่อนแก้มก็จะลดไฮไลท์นิดนึงนะคะเห็นปะถ้าสว่างคือทรายก็จะยิ่งสว่างถ้าลดก็คือจะยิ่งมืดนะคะแก้มก็เลยจะแค่ปรับลงนิดหน่อยอย่างนี้สัก-20นิดหน่อยคือให้มันมีความกระปุ้งกระริ้งนิดเดียวนะคะไม่ได้อะไรมากหลังจากนั้นนะคะเราไปดูตรง shadow กันนี่ทุกคนดู shadow เนี่ยมีผลทำให้ผิวแก้มดูแบบมีความผ่องออกมาแก้มจะปรับให้มาสักประมาณแบบประมาณนี้แล้วกัน อ่ะเห็นไหมสังเกตดูว่าตัวแก้มเนี่ยเริ่มมีความผ่องออกมาแล้วผิวผ่องออกมาแล้วแต่ทุกคนต้องสังเกตดีนะคะว่าผิวที่แก้มผิวดำตอนนี้มันไม่ใช่ผิวที่ดำหรือขาวอะแต่มันเป็นผิวที่แบบอมม่วงซึ่งเราต้องเติมความเหลืองเข้าไปแต่ว่าโอเคใจเย็นๆทีละขั้นเนาะทีนี้เนี่ยเราจะมาในส่วนของไว้กันบ้างนะคะไว้เนี่ยคือในรูปเนี่ย after เนี่ยจะมีความผิวไม่ได้สว่างนะคะแต่จะมีความเข้มๆของผิวจะมีความเข้มๆของสีต้องบอกเลยว่ารูปวันนี้ไม่ได้ปรับออกมาเพื่อให้มันขาวนะแต่จะปรับออกมาให้ผิวมันดูเป็นผิวดูเป็นสีที่สวยขึ้นเราจะมาดูกันว่าไว้จะเอาเท่าไหร่ดีถ้าขาวขึ้นไปอย่างนี้ก็คือมันจะไม่มีเขาเรียกว่า detail ของทรายหรือทรายมันจะจมหายไปเลยเนาะเพราะฉะนั้นอะไว้คิดว่าลดลงไปทางซ้ายดีกว่าสักประมาณนี้แล้วกันอ่ะ ทีนี้ส่วนของ black เนี่ยเราถ้าเราไปดำอีกก็ไม่ไหวแล้วเนาะปิดปีแล้วเนาะเราก็เลยจะไปทางขวาหน่อยเนาะ สัก10ละกันอ่ะอันนี้คือแต่งพื้นฐานก่อนเห็นไหมแค่จะทำให้ทุกคนดูนะว่าอันนี้คือ after ใช่ปะให้ดู before after อ่ะ before after สังเกตเห็นชัดเลยว่า detail ของชุดว่ายน้ำ detail ของข้าวเกรียบ detail ของผิวแก้มเนี่ยมันเห็นชัดขึ้นจากเดิมที่มันหมองไปเลยอะไรเงี้ยหลังจากนั้นนะคะเราจะไปแต่งในส่วนของสีกันบ้างสีนะคะก็เข้าไปที่ color เลยค่ะ color จุ้งอย่างนี้นะคะเราจะไปดึงสีเหลืองเลยอันดับแรกคือดูดิมันแบบมันฟ้าไม่ไหวแล้วนะเราจะไปเพิ่มเหลืองเท่าไหร่ดี อ่ะลองวางก่อน สีเขียวลดลงมานิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าไปทางขวามันจะแดงดำไปเนาะเราลดลงมาสักอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วก็หยุดก่อนตอนนี้พักดมยาดมสักหนึ่งกลุ่มเพราะเรื่องนี้เริ่มสมองตาเริ่มฝ้าฟางเริ่มแบบแต่งอะไรวะเนี่ยกูแต่งอะไรอยู่ทีนี้นะคะเราไปเพิ่มในส่วนของ vibrant นะคะ vibrant ให้มันมีความสดขึ้นนะคะอย่างที่เห็นเลยว่าเห็นปะเนี่ยผิวแก้มเริ่มมีความแดงอมเหลืองละถ้าสังเกตดูเมื่อกี้แบบมืดๆใช่ปะ เฮ้ยเริ่มเห็นเป็นสีว่ะ ทีนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะไปกันที่ mix เลยค่ะข้างบนเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นการปรับสีเฉพาะจุดอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่เนาะขั้นแรกนะคะจิ้มไปที่เหลืองก่อนเลยคือเอาตรงๆแก้มอะชอบความเหลืองของผิวตอนนี้แล้วนะแต่ว่าพื้นทรายมันเหลืองไป เราเลยจะลดนะคะลดความเหลืองของทรายลงเห็นปะเหมือนอยู่ต่างประเทศอะแบบเป็นองศาแดดที่สวยอะค่ะแดดตอนนี้เริ่มดี อะ ปรับเหลืองอันบนเนี่ยไปทางซ้ายหน่อยนะคะเพราะว่าทรายที่สวยเนี่ยแก้มว่ามันต้องอมแดงนิดๆลด70แบบนี้นะคะลดไปเลยตอนนี้คือภาพเราเริ่มแบบอ่ะ before after เห็นปะเริ่มสวย เราเพิ่มความขาวของทรายนิดนึงก็ยังดีนะพี่ว่าไอ้แก้มว่าพี่ว่าว่ะ ก็ถ้าทรายก็คือจะมืดตึ๊บไปเลยไม่ได้นะเราก็เพิ่มนิดนึงละกันสัก10ต่อมาเลยนะคะเรามาส่วนของผิวแก้มและอันนี้คือเป็นจุดกิมมิคสำคัญของรูปนี้เลยคือผิวแก้มนะคะตั้งแต่ตอนแรกที่เป็นปัญหาใช่ไหมทีนี้เราก็มานั่งเกาหัวก่อนเอาไงดีวะกูคิดก่อนเนาะใจเย็นดูจากผิวแล้วคือรู้สึกได้ว่าผิวเนี่ยมันดูแบบหมองๆเพราะงั้นเราปรับ luminance เนี่ยนี่กิมมิคอยู่ตรงนี้จ้า ขึ้นไปสัก70เลยไหมหนักๆ OMG OMG ภาพเริ่มดี เริ่มสวยจริงๆอะถ้าใครแบบไม่อยากซีเรียสอะลงไปเลยตรงเนี้ยสวยแล้วแต่แก้มรู้สึกว่าภาพมันดูไม่มีกิมมิคแก้มไม่ได้อยากให้ผิวตัวเองขาวเนาะในรูปเนี่ยอยากให้ดูทุกอย่างมันดูเข้มๆดูแบบเท่ๆอะอันนั้นคือ mood ที่อยากทำเนาะเราเลยจะไปลด hue นะคะเพื่อให้ผิวมันมีความอมแดงขึ้นมานิดนึงนะคะคือผิวที่แดงเนี่ยมันจะเข้ากับสีน้ำเงินหรือท้องฟ้าที่มันมีความสีฟ้ามันจะตัดกันภาพเนี่ยอยู่ดีมันก็ดูดีขึ้นมาเลยเห็นไหมคะทีนี้เรามาดูสีเขียวกันบ้างนะคะสีเขียวในภาพเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่าเป็นต้นไม้เขาอยู่ด้านหลังความรู้สึกแก้มอะเขียวมันดูเด่นไปตอนนี้เราอยากจะดึงแค่ผิวตัวกับท้องฟ้าให้มีความสวยออกมาเพราะฉะนั้นแก้มจะลดสีเขียวลง อันดับแรกลองปรับก่อนซ้ายขวาเอายังไงดีทำให้มันมืดไปเลยเนาะสีเขียวเนี่ยมันจะได้แบบหายไปเลย หลังจากที่เราปรับความเข้มของภาพแล้วใช่ไหมเราจะไปปรับสีด้วยนะคะถ้าไปทางขวาเนี่ยเห็นปะเขียวจัดเราจะไปลดมันหน่อย ประมาณนี้ เอาปรับ hue นิดนึงแล้วกันเนาะให้มันมีความเขียวเข้มๆเนาะเพราะอันนี้มันจะเป็นเขียวแบบอมเหลือง ถ้าฝั่งนี้ก็จะเข้มไปเราเอาพอดีพอดี ใจเย็นๆนะคะทุกคนใจเย็นๆพักดื่มน้ำไหมคะท่านผู้ชม ดื่มน้ำเบรกอะไรอย่างงี้ก่อนไหมแบบหายใจสักกรึบนึงก่อนอะไรอย่างงี้ไหมอะถ้าใครพร้อมก็ไปต่อกับเราเลยเนาะไปในส่วนของสีเนี่ยจริงๆแก้มว่าพอแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามองกับตาเราว่าสวยแล้วนะคะ ผิวแดงๆเหมือนโดนแดดนึกออกปะแทนๆอ่ะ ท้องฟ้าก็สวยไม่ต้องยุ่งกับมันทรายเนี่ยก็ไม่เหลืองและทีนี้สิ่งต่อมานะคะแก้มรู้สึกว่าแสงมันยังไม่สวย เราก็จะไปปรับตรงคำว่า light นะคะ แล้วก็ curve นะคะ จิ้มที่คำว่า curve เลย curve เนี่ยทีเนี้ยมันก็จะเป็น curve อย่างนี้เลยนะคะ เราจะปรับตามใจฉันได้เลย เริ่มแรกเราปรับขาวก่อนเลย ดึงขาวขึ้นไปก่อนเลยนะคะ นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็พอซ้ายลงเนี่ยเริ่มเข้มเห็นไหมคะทุกคน อันเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้สีดำเนี่ยเข้ม เราก็ดึงถอยลงมาหน่อยนึง แล้วก็อีกนิดนึงละกัน เนี่ยเราสามารถดึงได้เรื่อยๆเลยนะคะ แบบเขาเรียกว่าเฉลี่ยเฉลี่ยกัน อยู่ดีก็เริ่มสวยอะอันนี้ทำให้ท้องฟ้ามันเข้มขึ้นนี่ปะแต่แก้มมันเข้มไป มันจะทำให้ตัวแก้ม drop นะคะ แล้วก็จะถอยหลังมาแบบประมาณกลางๆประมาณนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ ซ้ายสุดเนี่ยจะทำให้ภาพเราดู soft ขึ้นเห็นปะสีดำมันก็จะแบบเทาๆขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนตัวแล้วแก้มว่าประมาณนี้กำลังดี หลังจากนั้นนะคะ แก้มจะไปปรับสีผิวแก้มนิดนึงนะคะ ตรง color mix นะคะ แล้วก็จิ้มไปที่สีส้ม คือตอนนี้แก้มรู้สึกว่าผิวของแก้มเนี่ยมันมีความยังแดงอยู่พอปรับไปปรับมาโดยรวมภายนอกเนี่ยสวยแล้วใช่แต่สีข้างในคนเราเนี่ยยังไม่สวย ก็เลยจะไปปรับเฉพาะจุด เข้าไปที่ color mix นะคะ จิ้มไปที่สีส้มตัวนี้ แล้วก็ปรับ saturation ให้เพิ่มขึ้น เห็นปะผิวแก้มก็จะเพิ่มขึ้นทันที เห็นปะมันจะมีความส้มขึ้นมาเลย เอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เพิ่มความส้มนิดนึง ก็ลดความแดงตรงข้างบนลง นี่นะคะก็จะเป็นอันเสร็จสำหรับรูปนี้นะคะ มีความธรรมชาติทำผิวให้มีความเป็นแบบฝรั่งนะแต่งโทนฝรั่งมากๆรูปเนี้ยแก้มแบบไปดูตามเว็บฝรั่งมานะคะ ตาม YouTube ฝรั่งแล้วเขาว่าสอนแต่งโทนประมาณนี้นะแก้มก็ไป save มาไปจำมานะคะ แล้วก็ลองแต่งกับตัวเองดูรูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปนี้จะมาแชร์ให้คนไทยนะคะ ที่ไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปเกาะมัสสุมหรือไปเกาะอะไรก็ตามแต่เอาลองไปหยิบไปแต่งกันนะคะ before after ก็จะมีความแบบbefore ขึ้นอีกรอบ and after และ before and after เป็นไง สุดปัง อ๋อ แล้วก็จริงๆ รูปนี้นะ แก้มมีการปรับอันนี้นิดนึงด้วยนะคะ เขาเรียกว่าปรับ crop นะคะ เพราะว่าถ้าดูจากองศารูปแล้วแก้มรู้สึกว่ารูปเนี่ย ตรงกลางมันยังไม่ใช่ แก้มก็เลยปรับอย่างนี้เข้ามา crop แล้วก็เอียง ให้ทะเลเห็นปะสังเกตดูว่าอย่างนี้มันเบี้ยวอยู่ใช่ ให้ทะเลตั้งฉากกับเส้นประที่เขาประมา ประมาณนี้ ภาพมันดูแบบองศาใช่ขึ้นเหมือนถ่ายกับกล้องโปรเลยนะคะ นี่คือหรือเป็นอันจบ save ปึ้ง เรียบร้อย เหนื่อยไหมคะท่านผู้ชม จะบอกว่าเทคนิคการแต่งรูปไปทะเลอันเนี้ยสามารถเอาไปแต่งได้ทุกทริปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทริปมัดจุกไม่ว่าใครจะไปทะเลที่ไหนนะคะ สามารถหยิบเทคนิคนี้ไปแต่งกันได้นะ เพราะว่ามันทำให้ทะเลสวยท้องฟ้าสวยผิวสวย ดูแทนๆแบบฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างงี้เนาะดูแพงอะถ้าพูดตรงๆก็คือดูแพงนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์เนาะเพราะว่าจริงภาษาแบบ professional ก็ไม่มี แต่ว่าอันนี้เน้นแบบประสบการณ์ล้วนๆเลยนะคะ หยิบมาแชร์กันต่อ ก็วันนี้ต้องลากันไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ นั่งสอนกันมาก็อย่าลืมกดไลค์ให้แก้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้แก้มต้องลาแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะคะ อยากได้รูปไหนใน IG แก้มอีกนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะที่ Instagram gamkotcha นะคะ ก็ไปดูกันได้แล้วก็ request ใต้รูปได้เลยนะ เดี๋ยวจะเลือกมาสอนแต่งในนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะทุกรูปเนี่ยแก้มแต่งเองหมดเลยนะ ปังปะล่ะดูว่างมากสาวนั่งแต่งรูปอ่ะวันนี้ต้องลาแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า bye.